สวัสดีทุกท่านวันนี้ก็มาพบเกม Ricks Minecart Tales
ที่พูดไปซื้อไก่ไอ้สัส
ฮะ
ฮะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรตะกี้ไม่มีใครพูดอะไร
ร้านไก่ยังไม่เปิด จริงเหรอ
เออ
โอเคก็เกมนี้นะครับเป็นเกมที่เล่นง่ายมากนะครับ control ก็แค่ jump กับ restart แค่นั้นเองนะครับผมเป็นเกม
เออเป็นเกมที่ง่ายเว้ยเล่นง่ายคลายเครียดเว้ย
ใช่ ใช่ครับเป็นเกมคลายเครียดอย่างหนึ่งนั่นเองนะฮะเป็นเกมที่โคตรคลายเครียดเลยทีเดียวนี่ครับดูจากเพลงก็รู้แล้ว
นะ เพลงมันร่าเริงสนุกสนานเว้ย
ใช่มันแบบทำไมกูหลักจังวะ เฮ้ย
อ่ะไม่รู้ไง
มีนุกเอิด
โอ๊ย
อะเอิด
เสียงระเบิดแม่งก็
เอ้าระเบิดได้ไงวะ
อะ เครื่องยนต์ขัดข้อง
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ
ไอ้หนามนี่มันหนามอะไรวะมึงหนามตีบวก5 ล้านเหรอ
ตกใจเสียงระเบิด เฮ้ยจะปัดตัด ไอ้เจ็ด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใกล้
เพลงสมาธิเว้ยเพลงสมาธิ
เฮ้ยท่อนฮุกแล้วท่อนฮุก ท่อนฮุกจะปัดตัดจัดจัดเอ้ย อ้าย
มึงอย่าเพิ่งเง้อเว้ยมึงใจเย็นๆเว้ยมึงก็ผ่านไปได้เองเว้ยแค่กูเลยเนี่ยมันไม่ทำอะไรมึงได้
เอ๊ ยังไม่ร้อนยังไม่ร้อนยังไม่ร้อนยังอุ่นยังอุ่นอุ่นเครื่องอยู่ อันนี้แค่อุ่นเครื่องเว้ย
อุ่นเครื่องใช่ไหม
นี่อุ่นเครื่องอยู่อุ่นเครื่องเอ้ยเจ็บ
นี่ไงเครื่องระเบิด
อุ่นเกิน เฮ้ย ไม่เป็นไรเว้ย
เออ
มีความเชื่อป่ะ ตูนบอดี้สแลปตูนบอดี้สแลปลับลับลับตูนบอดี้สแลป
ฮะ ฮะ ฮะ
ฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ
ทำไมเมื่อกี้มันกระตุกวะ
พูดไม่จบเลย
เฮ้ยแต่เกมเนี้ยมันสู้ไบอัน ผจญภัยไม่ได้หรอกเว้ย
จริงอ่ะ
เออ เกมเนี้ยเป็นเกม
ยังไงวะ
กูยังพูดให้จบเลยใช่ไหมล่ะ เฮ้ย ไอที่กูจะพูดเมื่อกี้นี้เว้ยจะบอกว่าเกมเนี้ยเป็นเกมผ่อนคลายเว้ยมันเป็นเกมที่
อ่ะ อ๋อ
เล่นง่ายกว่าไบอันเยอะ
มัน เอาไปแก้เวลาเล่นไบอันมาใช่ไหมแล้วมันจะหายเครียด
เออเนี่ยเราเพิ่งแคสเมื่อกี้เนี่ย มึงเล่นแทนกูหน่อยดิ
กูเล่นยังไงอะ
<laughs> เฮ้ยแต่เกมเนี้ยมันเป็นเกมอย่างหนึ่งเลยเว้ยเป็นเกมแนวดนตรีที่ติดอันดับหนึ่งในโลก มาวิหนึ่ง เอ้าเงียบไหมวะ
ต้องเงียบไงเงียบให้มันมีสมาธิมึงจะได้เล่นแบบง่าย
อ๋อกินน้ำแป๊บ โอเคไป
ๆเสียงแม่ง
อยากรู้ว่าไอตัว
อ๊ะ
อยากรู้ว่าไอตัวที่แบบไอตัวที่มันโยก
อ๊ะ
ไอตัวที่มันโยกอยู่เนี่ยมันไม่กระดูกหักเหรอวะ
ใช่มันโยกไง
ต้องใครมันมาวางหนาม <laughs>
นั่นดิ
เออ
เนี่ยใครมาทำรถ
มันเริ่มเหนื่อยแล้ว
หนามหาเลยแม่งจ่อทีแม่งรถระเบิด เฮ้ย มึงทำอะไร เอ๊ะ
ไม่เล่นละ เฮ้ย
มันมีวิธีเว้ยม
mission วันนี้เว้ยเราต้องไปให้ถึงครึ่งให้ได้ ขอครึ่งหนึ่งก็พอ
มึงรู้จักเทเซอร์เปล่า
เทเซอร์เหรอทำไมวะ
แต่ก็แบบอะไรมันเกิดอะไรไม่ดีแล้วมันจะ recall กลับไปเว้ย
อ๋อเฮ้ย
มัน ถ้ามึงรู้มึงจะชนเว้ย
เฮ้ยรอดรอดรอด จะแม่งรอด เฮ้ยเฮ้ยจะ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนรอดได้ไงวะ
ตะกี้ เนี่ยเออตะกี้เหมือนแม่งโดนแล้วแต่แม่งก็ยังรอด
เฮ้ยแปลว่าหนามเมื่อกี้มันกากเว้ย
เอ
ไมค้าเราตีบวก6
อ ไมครับตีบวก6หนามตีบวก5 ล้านเนี่ยแม่ง
เฮ้ยจะ รีบโดดเกิน
เคยเห็นนะเว้ยคนเล่นเกมเนี้ยมันเคยไปจนจบเลยนะเว้ย
จริงเหรอวะ
มันไม่ใช่เรื่องยากเลยเว้ยมึงต้องทำให้ได้เว้ย
โอ้ยอย่างนี้ เริ่มเป็นกำลังใจเริ่มเป็น แม่งเหมือนเดิมเลย
กำลังใจไป
แม่งเหมือนเดิมเลยเมื่อกี้ไอ้จะ เฮ้ยรอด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 อยู่ เฮ้ยไอ้เกมนี้มันก็ง่ายๆนี่หว่าโถ่เอ้ย
เฮ้ย
เออเกมบ้านอ้าว
เอ้ยง่ายแม่ง ให้ไอ้รถหานี่มันไป
เอ้ย ยังพูดไม่จบเลย
ให้รถเจี๊ยนี่มันไปใส่ชุดเกราะไอรอนแมนมานะ ทุกอย่างจะดีขึ้นกว่าเยอะเลยอ่ะ
แล้วเมื่อไหร่มันจะไปถึงจุดหมายวะเนี่ย
นั่นดิ
เพื่อนแม่งไปรอตั้งนานแล้ว
หมดวันเนี้ย
เดิน เดินเถอะ
อ๊อด
ต้องโชว์สเต็ปเทพ
นี่ไงอ๊อด
เฮ้ยมันต้องมีสิ่งใดกระตุ้นเว้ยคือแบบ
นี่ไงกระตุ้น
เฮ้ยเอาฮึนึกถึง
จะโดดทำไมเรา
<laughs> เฮ้ยเงียบมันไม่ช่วยหรอกเว้ย จริงๆ
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
เห็นไหมเนี่ยกูพูดยังไม่ตายเลย
โอเคงั้น มึงต้องพูดตลอดเวลาเว้ยแล้วมึงจะรอด
จริงเหรอ เฮ้ย
พูดตลอด
เฮ้ยเฮ้ยโดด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 เอ้ยอ๋อมันต้องพูดอย่างเงี้ยโดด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 ตามจังหวะเพลงอ้าว
กระโดด เอ้า
เฮ้ยเดี๋ยวขอตั้งสมาธิแป๊บ อะ
ตั้งสมาธิแม่งเดิมอีก
น้องเขาจะมาคอมเมนต์ว่าเรากากป่าวะ
ฮะ
น้องเขาจะมาคอมเมนต์ว่าเรากากป่าวะ
หลังจากมึงพูดคำนี้แหละตอนนี้เขาก็มาลงไปคอมเมนต์ละ
เฮ้ยใครคอมเมนต์ว่ากากนะเว้ยผมจะ อะไรวะ
จะตาย
ใครที่คอมเมนต์ว่ากระนาคเป็นเกย์ผมจะกดถูกใจให้หมดเลย
<laughs>
เฮ้ยเกี่ยวอะไร
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้เราอย่าด่าเขาอันนี้เขา
เออตอนนี้เราไม่ได้เอ้ย เฮ้ยสถิติใหม่
เกือบจะ
เฮ้ยเราต้องพูดถึงกันหน้าเขาไว้เว้ย
อ่ะเออกันได้ไหม
กันหน้าเขาอาจจะสวดให้เราอยู่
อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนา
อ่ะ
เรามีสมาธิเราเก็บเงินของกันหน้า
อปัตติยาอปาติเทเทคืออปัตติโทอปาติกืดกืดกืด
เอ้ย
โอ้ย
เอ้ยโอ้โห มึงเอ้ย
จะตายถึงแล้วตั้งนาน
เกือบแล้ว
เฮ้ย
เริ่มได้ตรงนั้นบ่อยแล้วตอนนี้แหละมึ
เริ่มแล้ว
ง high score แน่นอน
หายตะกอนแน่นอนเนี่ยมันตายแล้วมา10 รอบ
เนี่ยแหละเบสเอ้
เฮ้ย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 เอาเหือ
ย เฮ้ย เฮ้ย
เวนที่เดิมอีกเฮ้ยแต่เมื่อกี้ไกลขึ้นมา1 เซนเว้ย
เออมันไกลขึ้นมาเยอะแล้ว
เฮ้ยธนามันสวดมาช่วยเว้ย ทำไมรู้สึกว่ามันแหลกจังวะเล่นแบบไม่อัดเนี่ยมันไม่แหลกเลยแหละ
มันรู้สึกเหมือนกันตอนนี้เสียงเองกระตุกมากเลยเบส
จริงเหรอวะ กูโดดทำไมนี่ไง พี่ตูนเคยบอกไว้ว่า
อ่ะ
พี่ตูนอยากเห็นคนไทยบินได้เว้ย
นะ
เราต้องบินไปให้ถึงท้องฟ้า
โอเคขอให้มึงโชคดี
งั้นกูจะโดด ขึ้นไปบนหินเว้ย เดี๋ยวคอยดูนะ
อ่ะฮะ
เฮ้ยจะ
นี่ไง
มึงโดดไม่ถึง พี่ตูน พี่ตูนเลย พี่ตูนเคยบอกว่า กูแม่งเป็นเกย์เว้ย
ว่าอะไรอ่ะ อ่ะ
ระเบิดเลยพี่ตูนเคยบอกไว้ว่าเคยบอกว่าอะไรวะ
เอา ตะกี้มันก็พูดมาตั้งหลายอย่าง
พี่ตูนเคยบอกมาไว้เว้ยว่าเรือเล็กอ่ะคนออกจากฝั่งเว้ยแต่เนี้ยไม่ค่ะ
จะออกไปแต่ขอบฟ้า
แต่อันนี้เว้ยไมค้าเล็กๆอ่ะ
รถรางเล็กมันออกจากฝั่งเว้ยมันต้องออกจากสถานีรถไฟ
มันต้อง <laughs> ออกจากแมปได้ละ มันต้องออกจากเกมได้แล้ว เขาบอกไว้ว่าเว้ยถ้าเรายังมีความเชื่อเนี่ยเราก็ยังไปได้ต่อไปเว้ย
ว่า จะเชื่อว่ามึงตาย นั่นไง
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิมันเป็นอัปมงคลนะเว้ย
อ๋อโอเค
ถ้าสมมติว่า
กู สิ่งที่ทำให้มึงโชคดีเว้ย
ยังไงวะ
รถระเบิดแน่นอน
เฮ้ย
คือรถระเบิดแน่นอน
เฮ้ย ไม่หรอกเว้ย คำว่ามือโปรเนี่ยมันมาอยู่ในมือกูเรียบร้อยแล้วนี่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 
อ๋อเออว่า เอ้ยอะ
เฮ้ย1 เซน1 เซนเว้ย
ก็ไอ้สกอร์อีกนิดนึงมึงก็ขึ้นไม่ได้แล้วเว้ยมึงเอ้ย
ชิตเต้ ได้ยังไงวะนี่มัน
อัน
แบบ
นี้
เอ้ามันโดดทำไมวะ
เอา
นี่แบบ มันโดดไม่ขึ้น
มึงดีใจมากเกินไปใช่ไหมตอนนี้มึงใจเย็นๆเลย
ใจเย็นเลย กูต้องใจเย็นไปตอนนี้
ใช่ต้องใจเย็น
ต้องใจเย็นก่อนนึกถึงอะไรดีนึกถึงไก่ KFC
เขาไม่ได้จ่าย
ที่
เออไก่ KFC อะมันทำให้มึงอร่อยเว้ย
อยู่บน มันอร่อย
เพราะเขาไม่ได้จ่าย
มัน
แล้วจะกระโดดทำแมวอะไรตรงนั้น
ไก่ติดปีก เราต้องนึกถึ
แต่ไก่มันไม่ได้เว้ย
งอะไรอีกดีวะ
ฮะ
เราต้องนึกถึงพิซซ่าคอมพานีเอ๊ะ
เราต้องนึกคนที่เราต้องนึกถึง เราต้องนึกถึงคนที่ใส่หัวอยู่มันไม่ขาดเลยเราต้องมองหน้ามันด้วย
อ๋อเราต้องเล็งไปที่มันไงเราถึงจะ
ใช่เราต้องมองหน้า
เฮ้ยเริ่มมีสมาธิแล้วเฮ้ยพูดอย่างนี้แล้วเหมือนจะตายไงไม่รู้
แล้วเราจะมี
เฮ้ย
เฮ้ย
ลองดูหน้าไอ้ที่มันอยู่บนเส้นได้อันเล็กๆดูดีๆเดี๋ยวมันเยาะเย้ยเราเว้ย
แจกยาบ้ามา
ฉะนั้นเว้ย เราต้องไปให้ถึงครึ่งให้ได้เว้ยวันเนี้ยเว้ย
โอเคถ้ามึงไปไม่ได้มึงจะไม่เลิกอัดใช่ไหม
นี่อัดมากี่นาทีแล้ววะ
ดู
เฮ้ย มันเป็นไปไม่ได้หรอกเว้ยเดี๋ยวอีกสักประมาณ3รอบ เดี๋ยวกดตายรัวๆเลยเอ๊ะ
มึงต้องถึงเส้น
อีก3รอบมาถึงแน่นอนเว้ยบอกเลย
โอเคขอให้มึงโชคดีแล้วกัน
บูมต้องถ่ายเทพลังให้กูเว้ยถึงจะแบบตาจะได้เร็ว
มัน พลังมาให้มึงอยู่เว้ย
พลังอะไรวะ
ฮะ พลังระเบิด
เฮ้ย เฮ้ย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  ไอ้กูว่ากูเก่งแล้วนะเว้ย เกมแม่ง
เกมมันหัวดอเว้ยมึงจะต้องหัวดอตามมันด้วยมึงต้องทำตัวหัวดอเข้าไป
เฮ้ยแต่เกมเนี้ยมันเป็นเกมคุณภาพดีเลยเว้ย ดูดิดูจากการใส่หัวเขาแล้วเนี่ยเขาเนี่ยใส่รายละเอียดยิ่งกว่า
อ๋อ ใส่รายละเอียดยิ่งกว่า
มาริโอเนโกะ
GTA
ดูสิ ดูก้อนเมฆสิ เขาใส่รายละเอียดมากแค่ไหน
ก้อนเมฆมันช่างสมจริงอะไรอย่างนี้
กว่าจะได้ก้อนเมฆแบบนี้มาเขาต้องลงสีแค่ไหน เอ้ยเดี๋ยวแล้วก้อนเมฆ <laughs> สีขาวเพื่อ
ตอนนี้แล้วเว้ยมึงอย่าเพิ่งชมใครเว้ยมึงเอาตัวเองให้รอดก่อน
เฮ้ยแต่มันไม่ชมไม่ได้แล้วเว้ยดูจากกราฟิกเนี่ยมึงก็ดูรู้แล้ว ว่ามันเจ๋งแค่ไหน ดู Minecraft ที่มันเด้งดึงๆไปมาดิ
การระเบิดนะเว้ยเป็นการ
แล้วดูเสียงระเบิดกับ ไอ้รูประเบิดดิมันสมจริงแค่ไหนอ่ะ
เพราะฉะนั้นมึงต้องระเบิดให้ดูอีกรอบหนึ่งเว้ย
เพราะฉะนั้นก็ต้องออกเกมได้ละ <laughs> เฮ้ยเกมนี้มันดูดวิญญาณเว้ยมันทำให้เราติดได้เว้ย
อยากให้มันไปถึงเส้นชัยไหมก็เลยไม่อยากออกเกม แต่ว่าตอนนี้มึงออกกันละ
ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่อุตส่าห์รับชมมาถึงตอนนี้ถึงแม้เกมมันจะน่าเบื่อก็ตามนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
ลาก่อน
เดี๋ยวเกมเจอเปิลขอไปวิ่งเล่นสัก50รอบ
สวัสดี ใครอยากเล่นอย่าทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแต่แนะนำอย่าเล่นเลย
มีคนเล่นจบนะ
จบได้
บูมเขาบอกว่าบูมเขาจะยอมแคสเป็นอาเบะ1วัน
ใครบอกมันไม่ต้อง
<laughs> เอาเลยครับผมก็สำหรับใครที่ยังไม่กด subscribe ก็กด subscribe สำหรับใครที่ยังไม่กดไลค์ก็กดไลค์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ คิด
ลาก่อนอย่าเอาเกมไปเล่นที่ไหนอีก
จะพูดอะไรอีกไหมครับ แล้วบอกให้ทิ้งลิงก์ทำเผือกอะไร
อะ ก็เผื่อเขาอยากลองไงแต่แนะนำก็อย่าเล่นเลย
อ๋อก็ สำหรับใครที่ชอบนะครับผมแล้วกูจะพูดซ้ำทำไมเนี่ยเอากูมึนแล้วอะไรเนี่ย
เอาเล่นอีกรอบทำไม
<laughs> ขอบคุณเกมดีๆอย่างนี้ที่อุตส่าห์ให้เราเล่นนะครับผมไปละ